โจนาธาน เข็มดี ฟอร์มเข้าตาโค้ชมาซาทาดะ อิชิอิเตรียมเรียกติดทีมชาติไทย สวัสดีครับ หนองจานวิจารณ์บอลนะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องของโจนาธาน เข็มดีนะครับ ผมจะขอย้อนกลับไปนะครับ ตอนที่โจนาธาน เข็มดีนั้นเล่นให้กับ ทีมชาติไทยของเราในชุดU23 ปีชุดซีหลังจากเกมระหว่างไทยกับอินโดนีเซียนะครับในปี 2566 นะครับทีมชาติไทยนั้นในรอบชิงชนะเลิศนะครับซีเกมไทยแพ้อินโดไป 2-5 นะครับในศึกซีเกมนะครับ 2023 นะครับในเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ 2566 นะครับทำให้โจนาธาน เข็มดีนะครับกองหลังทีมชาติไทยนะครับรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับถึงกับจะหยุดเลิกเล่นทีมชาตินะครับเพราะเขาให้เหตุผลว่าเขาต้องการพักและโฟกัสให้กับสโมสรนะครับโดยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่านะครับเป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับผมต้องการโฟกัสในลีกและสโมสรเพื่อทำผลงานให้ดีเมื่อผมมาเล่นให้กับทีมชาติไทย passion ผม 100% ทุกคนรู้ผมต้องการชนะทุกเกมผมทำให้แฟนบอลมีความสุขแต่มันทำให้ผมเสียโฟกัสไปทั้งหมดนะครับผมหวังว่าผมจะได้กลับมาทุกครั้งที่ลงสนามใจกับทีมชาติไทยไม่ว่าแพ้หรือชนะผมภูมิใจกับทีมชาติไทยและล่าสุดนะครับมีข่าวนะครับว่าโจนาธาน เข็มดี จะกลับมาลงสนามในนามทีมชาติไทยนะครับในนัดล่าสุดของ เกมรีโวนะครับรีโวไทยพรีเมียร์ลีกนะครับโค้ชอิชิอิตั้งใจจะไปชมเกมระหว่างนครปฐมกับราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นสโมสรของโจนาธานนะครับราชบุรีมิตรเพื่อไปศึกษานะครับฟอร์มการเล่นของ ลูกครึ่งไทยเดนมาร์กรายนี้นะครับ อย่างโจนาธาน เข็มดีนะครับเพราะกระแส ตอนนี้แฟนบอลเรียกร้องอยากเห็นโจนาธาน เข็มดีนะครับ กลับมาลงสนามอีกครั้งนะครับในนามทีมชาติไทยนะครับและก็ประกอบกับฟอร์มการเล่นล่าสุดนะครับเข้าตาโค้ชอิชิมากๆนะครับซึ่งรายงานว่าโค้ชอิชิเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบโจนาธาน เข็มดีนะครับเพียงแต่ขอดูฟอร์มนะครับและดูสไตล์ การเล่นของเขานะครับโดยการด้วยหน่วยก้านนะครับที่ดีนะครับมีหน่วยก้านที่ดีมีวิธีการเล่นค่อนข้างดีนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งกองหลังตัวกลางนะครับโค้ชอิชิบอกว่าค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับ โจนาธานเนี่ยอายุยังน้อยนะครับยังแค่ 21 ปีเท่านั้นสามารถใช้งานไปกับทีมชาติได้อีกนานนะครับประกอบกับโค้ชอิชินะครับจะช่วยดูนะครับทีมชาติไทยU23 ด้วยนะครับโดยมาดามแป้งเนี่ยมอบหมายให้โค้ชอิชิเนี่ยไปช่วยดู คุมทีมกับโค้ชอิสระศรีทโรนะครับในการคุมทีมU23 นะครับชิงแชมป์เอเชียนะครับซึ่งโจนาธานเนี่ยเป็นกองหลังในอุดมคตินะครับอยู่เหมือนกันนะครับแข็งแกร่งดุดันนะครับโดยมาจนถึงวันนี้นะครับในตัวโจนาธาน เข็มดีนั้นหลังจากที่เมื่อก่อนนะครับแฟนบอลอาจจะเห็นเขาในการเล่นฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าที่จะอารมณ์ที่จะก้าวร้าวนะครับในระหว่างเกมนะครับหรือว่า นิสัย passion ส่วนตัวนะครับ ซึ่งภาพรวมนั้น โจนาธาน เข็มดีจนมาถึงทุกวันนี้เขาเข้าใจนะครับ เขาเข้าใจวัฒนธรรมทัศนคติที่ดีขึ้นนะครับ ซึ่งภาพรวมนั้นโค้ชอิชิอิครับแอบชอบและปลื้มอยู่เหมือนกันนะครับปลื้มกับฟอร์มของโจนาธานอยู่เหมือนกันนะครับ เขาเชื่อว่าโจนาธานนั้นจะมีศักยภาพและยกระดับของตัวเองช่วยให้กับทีมชาติไทยนะครับในวันข้างหน้านะครับ ซึ่ง มันก็เปรียบกับเหมือนช้างนะครับ เปรียบเสมือนกับช้างหรือม้าศึกเนี่ยแหละครับ ถ้ามีขุนศึกที่ดีนะครับ ถ้ามีขุนศึกที่ดี มาช่วยประคองมาช่วยแนะแนวมาช่วยส่งเสริมนะครับคุมทัพผมว่าม้าศึกช้างศึกตัวนี้เนี่ยไม่น้อยหน้าใครเลยนะครับ ในเรื่องของความแข็งแกร่งนะครับทีมชาติไทยเราสามารถใช้งานนะครับของโจนาธาน เข็มดีได้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนนะครับ ผมเชื่อมั่นว่า โค้ชมาซาทาดะ อิชิอิจะดึงศักยภาพของโจนาธานออกมาให้ได้นะครับ และก็หวังว่าโจนาธานนั้นจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยของเรานะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ เสริมสร้างความสำเร็จให้กับทีมชาติไทยของเราในวันข้างหน้านะครับ และเชื่อมั่นว่าโค้ชอิชิอิทำได้แน่นอนนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ โจนาธาน เข็มดีนะครับ ที่ มีข่าวว่าโค้ชอิชิอิสนใจในตัวเขาที่จะดึงมา เล่นให้กับทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเราแฟนบอลนะครับ เราก็อยากจะเห็นเขามาโลดแล่นในสนามในนามทีมชาติอีกครั้งนะครับ หวังว่าโจนาธาน เข็มดีนะครับจะกลับมา ในเร็ววันนี้นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารฟุตบอลนะครับ ที่จะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับผม